สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ผมอยู่กับขิมของคุณครูหน่อยนะครับ ซึ่งตัวนี้แม่เท่จริงๆ แล้วเมื่อเช้าเนี่ยก็นั่งละเอียดระเมียดระไมนะฮะในการขัดเพื่อให้เกิด layer สีแบบนี้ งั้นไม่ใช่ว่าเราขัดขัดขัดส่งเดชนะ เราขัดเปิดผิวเสร็จปุ๊บ เราต้องมานั่งไล่ layer พวกนี้ เพื่อให้มันมีการเล่นสีเล่นแสงเล่นเงา เป็นแบบนี้ทั่วตัว ขัดมือครับ กระดาษทรายเส้นเล็กๆ แล้วก็เนี่ยอย่างเงี้ย ค่อยๆปาดไปตามลายไม้ อยู่ที่เราด้วยว่าเราอยากจะให้ตรงไหนมากตรงไหนน้อย ไม่งั้นมันจะเป็น ดำเทาเรียบไปหมดเลยใช่ไหมนี่ให้มันมี layer บ้าง ตรงนี้มันเป็นการเล่นกับแสงนะครับ เล่นกับแสง โอ้ตัวจริงสวยมากนะ นี่ดูด้านข้างครับ นี่ อือหือ อือหือ โหดมาก ทีนี้ เหลืออะไรล่ะตัวนี้ เหลือ พ่นเคลือบ อ่านี่เทคนิคในการพ่นเคลือบเนี่ยไม่ใช่พ่นพ่นไปอีกนะฮะเพราะถ้าเราพ่นไปเฉยๆเลยเนี่ย มันก็จะทำให้ layer ที่เราขัดมามันหายไป มันก็จะแบนตะแต่เลย ตัวนี้เราจะทำเป็นกึ่งเงากึ่งด้านตามสไตล์ครูเต้ยนะครับงั้น ตรงเนี้ยแบไตไว้ให้ การที่จะทำสีแบบนั้นให้มี layer ได้เนี่ย ให้ยังเห็น layer ที่เล่นกับแสงอยู่อย่างเงี้ยนะครับแบบเป็นการแบบพลิก แสงสีเนี่ยเราก็ต้องทำให้ขิมเงาด้วยครับ ไม่ใช่ว่าพ่นหรือเคลือบด้านลงไปเลยแล้วจบไม่ใช่นะ เราต้องพ่นด้านแล้วพ่นเงาจนขิมเงาเลยนะครับแล้วก็มาทับด้วยด้านอีกครั้งหนึ่งจบจากนั้นปั๊บต้องขัดมืออีกครั้งหนึ่งครับ ไม่ใช่ขัดเครื่องด้วยนะขัดมือ ขัดอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ เนื้อสีทุกอย่างซึมลงไปในเนื้อไม้ เหมือนเราลอกผิวเขาออกเพื่อให้ซึมลงไปในเนื้อไม้แล้วก็ขัด ปิดงานอีกครั้งจะได้เป็นกึ่งเงากึ่งด้าน layer พวกนี้จะยังคงอยู่ นี่แหละครับ ของผมเนี่ยจะยากตั้งแต่การลงสีตั้งแต่การไล่ shading พ่นอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันต้องแบบองค์ประกอบมันต้องได้หมดอากาศก็ต้องได้อารมณ์ของคนทำก็ต้องได้นะ สวยมากนะตัวนี้ใกล้ๆแล้วเดี๋ยวเราพ่นเคลือบขัดหน้าขิมให้เงา ตกแต่งหยองอีกเล็กน้อย ก็เริ่มที่จะ ประกอบครับทากาวยอง ใส่หลักขิมแล้วก็ใส่สายเตรียม set up ภายในสิ้นเดือนนี้ได้ฟัง ตัวนี้หล่อๆเลยแหละเอ้า ผมไปลุยตัวอื่นต่อกันนะครับ พบกัน